สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวกับ Acer Nitro ห้า รุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าตัวนี้สเปคเป็น AMD Ryzen หกพัน Series ตัวแรงตัวลื่นเลยนะครับ ได้พร้อมกับตัว แรม แบบ DDR ห้า ด้วย ส่วนการ์ดจอเองก็มีตั้งแต่ สามศูนย์ห้าศูนย์ จนไปถึง สามศูนย์หกศูนย์ จะมีเรื่องของความแรงนะครับ ความน่าสนใจหรือว่าฟีเจอร์อะไรเนี่ยน่าซื้อบ้างไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับ Acer Nitro ห้า นะครับ ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดในส่วนของตัวตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านั้น จนถึงตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สเปคเองเนี่ยก็มีให้เลือกทั้งตัว Core i แล้วก็ตัว AMD Ryzen ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen นะครับ ซึ่งหน้าตานะครับตัวฝาหลังเน้นความเรียบง่ายนะครับ ไม่มีลวดลาย แล้วก็ตรงกริลนะครับ ตรงนี้ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสเปค ตัว ซี พี ยู อันนี้ต่างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวสเปคของ AMD Ryzen หกพัน เนี่ยจะได้แรมมาเป็น DDR ห้า ด้วย เป็นอีกหนึ่งจุดละกันที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจนะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C สามจุดสอง ไม่ใช่ Thunderbolt สี่ อะเนาะ แต่ก็รองรับการใช้งานแบบ Full Function นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งนะครับ กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้สเปค ซี พี ยู เบอร์ใหม่นะครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยหน้าจอนะครับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมเองก็ถือว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าซื้อแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูสเปคเต็มๆกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเขาเนี่ยประกอบด้วยรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ อย่างตัวแรกเลยนะครับ ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ ได้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอนะครับเป็น RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ในส่วนของตัว แรม เป็น แปด กิก DDR ห้า Storage ก็จะเป็น SSD เอ็ม พอยต์ ทู แบบ Gen สี่ ความจุ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอเองก็เป็นขนาด สิบห้าจุดนิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส เกรดสูงนะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิรตซ์ด้วยกัน การเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบครันนะครับ ด้วยตัว Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสอง ได้เรื่องของตัว Windows สิบเอ็ด Home เนี่ยพร้อมใช้งานทีเลย การรับประกันเองก็เป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน ถัดมานะครับ อีกสเปคหนึ่งเนี่ยได้ในส่วนของตัว ซี พี ยู ที่แรงขึ้นเป็น Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช แล้วก็ที่เหลือเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ ขยับมาหน่อยอีกสเปคหนึ่งราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้ ซี พี ยู เป็น Ryzen ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ เอช แล้วก็การ์ดจอก็เป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ โดยมีค่า ที จี พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าเป็นตัวแรงตัวลื่นเลย แล้วก็เป็นตัวที่ผมแนะนำด้วย ส่วนตัวแรมนะครับก็จะได้เป็นขนาด สิบหก กิกะไบต์ DDR5 และที่เหลือก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดตัวรุ่นพี่สุดที่เราเนี่ยได้รับมารีวิวนะครับ สเปคเป็น AMD Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับทำงานแบบ แปด core สิบหก thread ได้เรื่องของความแรง ความลื่น ความล้ำ แบตยาวนาน ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดมาจากรุ่นเดิม ในส่วนของตัวการ์ดจอเองก็จะเป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ที่มีความแรง แล้วก็เหมาะสมกับการเล่นเกม สามมิติอยู่แล้ว แรม สิบหก กิก SSD ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลยกับราคา ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็บอกกันตามตรงเลยว่าจะมีราคาที่สูงกว่า เข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของตัวแรม DDR5 ที่มีต้นทุนที่สูงกว่านะครับ แล้วก็จากที่ผมเนี่ยได้ทดลองใช้งานจริงนะครับ หลายสัปดาห์เลยนะครับ ก็สัมผัสได้ถึงหลาย ๆ สิ่งที่ผมชื่นชอบที่เราเนี่ยจะนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าตาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ถูกใจผมมาก ๆ เลย เพราะว่ามีดีไซน์ที่ให้ความดุดัน แต่ก็มีความมินิมอลนะครับ แล้วก็สวยงาม และก็ยังแตกต่างด้วยจากสเปคที่เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับ หลาย ๆ คนนะครับอาจจะชอบแบบมีลวดลาย หรือบางคนอาจจะชอบแบบที่ไม่มีลวดลายทางสเปคที่เป็น AMD Ryzen หกพัน เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี ส่วนงานประกอบอื่นๆก็ถือว่าให้ความเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะครับ ถัดมาเรื่องของตัวสเปคเลยนะครับ บอกเลยว่า ซี พี ยู AMD Ryzen หกพัน เอช เนี่ยก็ถือว่ามีความแรง มีความลื่นกว่ารุ่นก่อนหน้านั้นแน่ๆนะครับ แล้วก็เมื่อจับคู่กับตัวการ์ดจอที่เป็น RTX สามสิบ Series ด้วยทั้ง สามศูนย์ห้าศูนย์ หรือว่าตัว สามศูนย์หกศูนย์ ตัวที่ผมมารีวิวนะครับ ก็บอกเลยว่ามันทำให้เราเนี่ยเล่นเกมสะใจแน่ๆ ลื่นไหล frame rate สูงมากๆ แล้วก็ได้เรื่องของการทำงานเนี่ยที่มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเดิมด้วย ซึ่งนั่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าได้ทั้งตัว ซี พี ยู ที่ใหม่นะครับ แล้วก็มาตรฐานแรมที่ใหม่ด้วยที่เป็น DDR5 นั่นเอง อย่างที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานโน้ตบุ๊ก gaming เครื่องนี้นะครับสามารถใช้งานแบตนะครับได้ถึงประมาณ แปด ชั่วโมงด้วยกัน ผมก็ถือว่านานกว่าโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไป ถัดมานะครับอย่างที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวฟีเจอร์ gaming จัดเต็มแหละนะครับ เรื่องของตัวชุดระบายความร้อนนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวคีย์บอร์ดแบบ gaming มีไฟ อาร์ จี บี สี่ โซน แล้วก็มีการเชื่อมต่อที่ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก อี แล้วก็ตัว LAN เนี่ยก็ยังเป็นแบบ Killer อีกด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวฟีเจอร์ Nitro Sense นะครับที่เป็นซอฟต์แวร์ทำให้เราเนี่ยสามารถเปิด Must Switch ได้ก็คือการใช้งานการ์ดจอแยกอย่างเดียว เพื่อเพิ่มความแรงยิ่งขึ้นไปอีก ในแง่ของการทำงานหรือว่าในการเล่นเกมนะครับ และเราเองเนี่ยก็สามารถปรับรอบพัดลมนะครับให้หมุนเร็วที่สุดแรงที่สุดได้ผ่านทางตัว Nitro Sense เช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะสืบเนื่องนะครับไปถึงอุณหภูมิที่ตัวเครื่องเองสามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งจากผลการทดสอบก็ต้องบอกเลยว่าตัวเครื่องค่อนข้างเย็นนะครับ ซี พี ยู เนี่ยร้อนไม่เกิน เก้าสิบ องศา ส่วนตัวการ์ดจอร้อนไม่เกิน เจ็ดสิบแปดจุดแปด องศา ถือว่าเย็นมากๆนะครับสำหรับที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคประมาณนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ พี เอส เกรดสูงนะครับ sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปเล่นเกมนะครับ ภาพเองก็สวยงามแบบ refresh rate หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์ หรือว่าจะเอาไปทำงานสาย Content Creator ก็ได้นะครับ แต่งภาพตัดต่อวิดีโอทำ artwork โน้ตบุ๊ก gaming รุ่นนี้ผมก็ถือว่าเอาไปเล่นเกมก็ดี ทำงาน Creator ก็ถือว่าทำได้เยี่ยมเลย แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการรับประกัน เป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน ตามสไตล์ของ Acer Nitro ห้า ทุกรุ่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเด่นของเขาเลยนะครับ แล้วก็กรณีที่เราเนี่ยส่งศูนย์ซ่อมเองนะครับ ก็จะมีบริการซ่อมด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วย ก็ถือว่าเป็นบริการหลังการขายของ โน้ตบุ๊ก gaming ในช่วงราคาเนี่ยที่ผมประทับใจ คราวนี้นะครับมาดูสิ่งที่เราเนี่ยควรจะรู้ก่อนซื้อกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเป็นตามสไตล์ของ Acer Nitro ห้า นะครับ ก็คือพัดลมเนี่ยเขาหมุนแรงแล้วก็รอบจัดทำให้เรื่องของความดังพัดลมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดังนะสำหรับผมเองก็ถือว่าดังกว่าโน้ตบุ๊ก gaming ที่เป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะรู้ไว้ก่อน สุดท้ายนะครับกับเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ ในค่ายนึงนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเองเนี่ยเขาจะเป็น Thunderbolt สี่ แต่ในส่วนของตัวสเปค AMD เนี่ยจะได้เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดสอง ถ้าถามผมนะคิดว่าถ้าใครไม่ได้แบบจริงจังเรื่องของการเชื่อมต่อต้องเป็น Thunderbolt สี่ แล้ว ผมคิดว่าก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาหรือว่าติดอะไร เพราะว่าในส่วนของตัวข้อดีแล้วก็ข้อเด่นของ Nitro ห้า สเปค Ryzen หกพัน เนี่ยก็ถือว่าน่าซื้อแล้วก็มีความน่าสนใจหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ มาดูถึงการทดสอบเล่นเกมจริง ๆ กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นพามาดู Nitro Sense กันก่อนที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ Utility ตอนนี้เราก็ปรับโหมดนะครับเป็น Performance แล้วเพื่อความแรงสูงสุดนะครับ และอย่าลืมปรับ Fan Control ด้วย จะเป็น Auto ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Max ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Max เนี่ยปุ้งรอบนะครับพัดลมเนี่ยจะจัดถึง เจ็ดพัน รอบเลยนะ แล้วก็เสียงเนี่ยก็จะให้ความดังประมาณหนึ่งเลย ซึ่งในแง่ของการความร้อนเนี่ยดีเยี่ยมแน่ๆนะครับ แต่ความดังเองก็ถือว่าดังกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปประมาณหนึ่ง สุดท้ายนะครับ อย่าลืมปรับในส่วนของตัว Discrete จี พี ยู Only ด้วย หรือว่า Must Switch นะครับในการเปิดเอาไว้นะแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ในการเปิดนะครับ เราจะเป็นต้องรีสตาร์ทเครื่องก่อนหนึ่งรอบ แต่นี่คือผมเปิดทิ้งเอาไว้แล้วนะครับ มาเริ่มทดสอบเล่นเกมกันเลย เริ่มการทดสอบเกม พับ จี นะครับ ตอนนี้เราก็ปรับหน้าจอเนี่ยเป็น Native นะครับ Full เอช ดี แล้วก็เรื่องของตัวกราฟิกเองนะครับ ก็สูงสุดนะครับเป็น Ultra แน่นอนว่านะครับให้ภาพที่คมชัดลื่นไหล และก็ให้ความสวยงามสมจริงอย่างที่สุดเลย ขอไปฟาร์มแป๊บหนึ่งก่อนนะเผื่อเจอใครนะ จะเห็นว่า frame rate นะครับ โอ้โห ร้อย มี ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ นะครับ ร้อยสามสิบ นี่ก็ถือว่า เฟรม สูงมากๆในการเล่นเกม พับ จี นะครับ ทำนิดนึงก่อน โอเค สำหรับในการเล่น พับ จี ผมคิดว่า frame rate เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่ากว่า โอเคเลยนะ ให้ความลื่นไหลเป็นอย่างดีนะครับ แต่ผมก็คิดว่าหลายคนอาจจะแบบให้มัน sync กับตัวหน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์ ก็น่าจะดีกว่าใช่ไหม เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองปรับเป็นประมาณ medium กันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าถ้าเราเข้ามาในอาคารเนี่ย เรื่องของ frame rate ก็อาจจะสูงขึ้นมากว่าเดิมเล็กน้อยเนาะ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Medium โอเค ให้เครื่องมัน generate แป๊บหนึ่งนะ โอ้ เห็นว่า จะเห็นว่า frame rate เนี่ยก็ขยับขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาเยอะนะ ร้อย สองร้อยอ่ะ ประมาณร้อยกว่ากว่าสองร้อยเลยนะครับเนี่ย ถือว่าให้ frame rate ที่ค่อนข้างลื่นไหลเลยนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับ อยู่ที่การ render ของตัวฉากว่าเรา render อะไรอยู่นะครับ ถ้ามันซับซ้อนมากเนี่ย มันก็อาจจะเฟรมตกนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ บางจังหวะก็มี สองร้อยเนี่ย ส่วนตัวผมถือว่าเล่นเกม พับ จี ได้ลื่น และก็ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านั้น พอสมควรเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่อีกเกมนะครับ มาต่อที่เกม Scrum นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ค่อนข้างกินสเปคนะสำหรับการที่เป็นเกมแบบออนไลน์ แล้วก็ Open World Map เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แต่ว่า frame rate สำหรับตัวสเปค ตัวนี้นะครับ ในตัว ห้า ตัวนี้ถือว่าให้ความลื่นไหลเลยนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย อ่ะนะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงเลย ร้อยซอมบี้ตกมาหน่อยอ่ะตึ๊ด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 ตู้มนะครับ ก็ ผมเองคิดว่าถือว่าลื่นประมาณนึงแล้วนะสำหรับการปรับกราฟิกนะครับ เป็น Epic ก็คือสูงสุดนั่นแหละ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาปรับกราฟิกนะครับ ดูว่าประมาณ Medium จะได้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ว่าจะลื่นขึ้นเท่าไหร่กัน โอเค ตัวนี้นะครับ ปุ๊บ Medium โอเค ให้เครื่องมัน generate แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ frame rate ก็มี แปดสิบ นะครับ มี เก้าสิบ อ่ะ ก็อันนี้ปรับเป็นประมาณ medium นะครับ frame rate ก็ ถือว่า ให้ความแรงลื่น ที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณหนึ่งปะหรือว่ามัน generate อยู่นะครับ ก็อยู่ที่การ render ของตัวฉากแหละนะครับ ว่ากันตามตรง ซึ่งผมดูแล้วคิดว่ามันจะขยับขึ้นมาเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบ ก็มีนะ คิดว่าก็ ลื่นขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ เฟรมบวกลบได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการความลื่นไหลกับเกม SCUM เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ปรับเป็น ประมาณ medium น่าจะดีกว่านะครับเอาล่ะที่เหลือเดี๋ยวเราไปดูกราฟผลทดสอบกันเลยดีกว่านะครับกับเกมอื่นๆพามาดูกราฟนะครับทดสอบเกมต่างๆกันนะครับขอเริ่มจากตัว Forza Horizon ห้า เลยละกันตัวนี้ก็เป็นเกมแข่งรถที่ภาพสวยแล้วก็กินสเปคนะแต่ว่าในการ benchmark คะแนนออกมาแล้วนะครับ frame rate ออกมาแล้วอยู่ที่ แปดสิบห้า frame rate ด้วยกันสลับ frame rate เฉลี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะ ถือว่าดีเลยนะครับในส่วนนี้ ถัดมาก็จะเป็น จี ที เอ ห้า นะครับ frame rate เฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม ถือว่าสูงเช่นเดียวกัน SCUM นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า Apex Legends นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พับ จี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็สุดท้ายที่ Dota ทู นะครับก็ถือว่าลื่นไหลเช่นเดียวกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า frame rate ส่วนตัวผมเองก็คิดว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ได้การ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ อีกหนึ่งรุ่นในตลาดเลยที่มีความแรงมากๆสำหรับดีไซน์การออกแบบนะครับของ Acer Nitro ห้า ประจำปี สองพันยี่สิบสอง สเปคเนี่ยเป็น AMD Ryzen หกพัน เอช นะครับ เริ่มจากตัวฝาหลังก่อนละกันนะครับ ตัวนี้จะเน้นความเรียบง่าย ซึ่งผมเองก็คิดว่ามันก็ดูดีไปอีกแบบ ส่วนอีกค่ายนึงนะครับ ตรง grille ตัวนี้เขาจะเป็นสีเทา แต่นะครับตัว AMD เนี่ยจะเป็นสีแดง คือบอกเอาไว้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เรียกว่าดูได้ง่ายว่ามันมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับ หรือว่าประมาณนึงเลยแหละ เรื่องของตัวดีไซน์ผมก็คิดว่าแล้วแต่คนชอบกัน ส่วนดีไซน์อื่นรอบๆตัวเครื่องนะครับ ผมก็ถือว่ามีความละม้ายคล้ายกันหมดเลย ขอบหน้าจอ palm rest ไฟ อาร์ จี บี ด้านล่างตัวเครื่องก็ถือว่าไม่ต่างกันมาก คราวนี้เดี๋ยวผมพามาชั่งน้ำหนักกันดีกว่านะครับ ว่าตัวเครื่องนี้จะหนักอยู่ที่เท่าไหร่กัน ตัวเครื่องเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming sizing สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ สเปคแรงประมาณนี้เลย น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัม แล้วก็เมื่อรวมนะครับกับตัวอะแดปเตอร์ที่มีการจ่ายไฟเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ น้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามจุดสอง กิโลกรัมแบบเป๊ะๆเลย สำหรับผมเองก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคประมาณนี้ ความแรงประมาณนี้ที่น้ำหนักเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เรามาต่อกันในส่วนของตัวดีไซน์แต่ละจุดกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวดีไซน์นะครับ ฝาหลังเองนะครับ มีโลโก้ Acer อยู่ หนึ่ง จุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็บานพับเป็นแบบ สอง แกนแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ครั้งใหญ่ของทาง Acer Nitro ห้า เลยนะครับ แล้วก็ยังมีคำว่า Nitro ติดตั้งตรงนี้เอาไว้อยู่นะครับ เป็นสีแดง บานพับเองนะครับ ก็สามารถกางได้ค่อนข้างเยอะนะนะครับ อยู่ที่เกิน หนึ่ง ร้อยสิบห้า องศาแน่ๆนะครับ มาพร้อมกับเรื่องของบานพับแบบ สอง แกนที่มีความแข็งแรงทนทานนะ บางคนอาจจะกังวลไงนะครับ แต่ผมลองทดสอบแล้วก็แข็งแรงทนทานแล้วก็เรียกว่าไม่โยกเยกนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลย ดีไซน์ด้านในนะครับ เราเนี่ยก็จะเห็นถึงตัวขอบหน้าจอที่บางทั้ง สาม ด้าน ด้านบนเองก็จะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับแบบ เอช ดี แล้วก็ไมโครโฟนแบบคู่นะครับ ไว้คอยใช้งานเรื่องของวิดีโอคอลหรือว่าประชุมออนไลน์เป็นต้น ขอบหน้าจอด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ Acer อยู่ หนึ่ง จุดด้วยกัน และตัวพื้นผิวหน้าจอเองนะครับ ก็จะเป็นแบบ Anti Glare นะครับ หรือว่าผิวแบบด้านนั่นเอง มาดูในส่วนของตัวดีไซน์ด้านในกันต่อนะครับ Orange Palm Red ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นช่องดูดลมเย็นขนาดใหญ่ประมาณนึงเอาไว้นะครับ มีเรื่องของตัวโลโก้นะครับ ดี ที เอส เอ็กซ์ นะครับ Ultra เอาไว้ด้วย ก็คือจะบอกว่าเครื่องนี้รองรับระบบเสียงเนี่ยในการจำลองเสียงสามมิติได้ ส่วนตัวลำโพงเองนะครับก็เป็นแบบ สอง วัตต์ สอง ตัวด้วยกัน ติดตั้งที่ขอบตัวเครื่องด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องด้านในอื่นๆนะครับ ก็จะเห็นถึงตัวไฟคีย์บอร์ดนะครับแบบ สี่ โซน อาร์ จี บี ที่เราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้อิสระประมาณนึงเลย แล้วก็ตัวปุ่มเองก็ยังให้ความเป็น Nitro ห้า อยู่ก็คือเล่นเกมก็ดีทำงานก็ได้นะครับ พร้อมกับปุ่มที่เป็นสีดำแต่ว่าขอบตัวปุ่มเองเนี่ยจะเป็นสีใสๆนะครับทำให้ในการแสดงไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมีความสวยงาม แล้วก็โดดเด่นมากกว่าโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นอื่นๆเลย ส่วนตัวแต่ละปุ่มเองเนี่ยก็จะมีการโค้งรับกับนิ้วนะครับ มีเรื่องของตัว distance key ที่กดได้ค่อนข้างลึก ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เองเนี่ยก็มีการทำไฮไลท์เด่นออกมานะครับ รวมไปถึงตัวปุ่ม Nitro Sense ด้วยที่เรียกตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมา แล้วก็ปุ่มทิศทางนะครับก็จะเป็นขอบสีขาวก็คือเป็นทำไฮไลท์นั่นเอง แล้วก็ปุ่ม power นะครับก็จะถูกติดตั้งเอาไว้เนียนๆกับตัวคีย์บอร์ดเลยที่มุมขวาบนของตัวชุดแป้นคีย์บอร์ดทั้งหมด ถัดลงมานะครับก็จะเห็นตัว touchpad ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานพื้นฐานนะครับ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเอาไว้ก็ถือว่าให้ความสวยงามแล้วก็ดูลงตัวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนตัวสติกเกอร์ต่างๆนะกันนะครับ เริ่มจากฝั่งที่เป็นตัวสเปคก่อน AMD Ryzen เจ็ด นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วก็มีเรื่องของตัวสติกเกอร์นะครับ บริการซ่อมด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วย ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกถึงฟีเจอร์ต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว AMD FreeSync Premium ก็คือภาพนะครับ มันจะ sync กันทำให้ในการเล่นเกมลื่นไหลเนี่ย frame rate ลื่นๆเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์เนี่ยจะภาพเองก็จะไม่ฉีกขาดนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Nitro Sense ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ในการจัดการต่างๆ เรื่องของการเล่นเกม ถัดมาก็จะเป็นตัว Killer ทั้งตัว Wi-Fi หก อี แล้วก็ตัว LAN ด้วย ขยับมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวระบบระบายความร้อนนะครับ Cool Boost พัดลม สอง ตัว แล้วก็เป่าออกสี่ทางด้วยกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว Storage รองรับการอัปเกรดทั้งตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับแบบ Gen สี่ แล้วก็ตัว Hard Disk ธรรมดาอีก สองจุดห้า นิ้วอีกตัวด้วย สุดท้ายก็จะเป็นของตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับที่เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง รองรับการเชื่อมต่อหน้าจอแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ได้สำหรับดีไซน์อื่นๆนะครับเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับเห็นว่ามีการทำนะครับพื้นที่ยืดออกมาเป็นเรื่องของตัวชุดระบายความร้อนนะครับแล้วก็มีกริลสีแดงติดตั้งเอาไว้อยู่ส่วนตัวเครื่องด้านล่างนะครับก็จะเป็นพลาสติกเช่นเดียวกันตลอดทั้งตัวเครื่องเลยนะครับมีเรื่องของตัวช่องดูดลมเย็นเข้าไปแบบนี้นะครับมียางรองสี่ตัวก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของทาง Acer Nitro ห้า นะครับสุดท้ายนะครับเรามาดูเรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อกันดีกว่าเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร ยู เอส บี สองจุดสอง ให้ เอ หนึ่งช่อง แลน อาร์ เจ สิบห้า นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นช่องต่อกับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ ยู เอส บี สองจุดสอง นะครับ Type C หนึ่ง ช่องใช้งานได้แบบ Full Function ก็คือว่าโอนถ่ายข้อมูลได้ชาร์จไฟได้ผ่านทาง พี ดี แล้วก็ต่อหน้าจอแยกได้ด้วยทำให้ถ้าเรามีหน้าจอนะครับแบบ ยู เอส บี ซี เส้นเดียวสามารถต่อแล้วก็ชาร์จไฟเข้าเครื่องได้เลยถือว่าดีนะครับถัดมาก็จะเป็นช่องต่อกับตัวอะแดปเตอร์ ดี ซี ปกตินั่นเองส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะประกอบไปด้วย ยู เอส บี สองจุดสอง ให้ เอ อีกสองช่องนะครับ โดยรวมก็ดีไซน์สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วก็ดีไซน์โดยรวมก็ถือว่าประมาณนี้สำหรับการแกะงัดอัปเกรด Acer Nitro ห้า นะครับก็ถือว่าทำได้ไม่ยากนะแต่ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยก็คือไขน็อตทุกตัวออกมาก่อนให้หมดนะครับสามารถเจาะทะลุลงไปได้เลยนะครับประกันไม่ขาดแต่ในส่วนการแกะเนี่ยต้องระวังอย่าให้แตกหักนะครับคราวนี้ก่อนที่จะถอดฝาล่างออกมานะครับถอดชิ้นนี้ออกก่อนที่เป็นชิ้นส่วนตรงบานพับใช้มือแงะออกมาได้เลยนะครับหรือว่าใช้การ์ดพลาสติกก็ได้แล้วก็ในส่วนนี้ก็เริ่มนะครับแงะจากทางด้านหลังก่อนแล้วก็ค่อยเลาะออกมานะครับก็สามารถเปิดได้อย่างไม่ยากเย็นแต่อย่างใดคราวนี้ตัวดีไซน์ภายในนะครับเราก็จะเห็นตัวพัดลมสองตัวนะครับแล้วก็ heat pipe เนี่ยจะเห็นว่ามีการพาดผ่านแล้วก็ตัว cover เพจโลหะทั้งหมดเลยผมคิดว่าในส่วนของตัวชุดระบายความร้อนนะครับ Nitro ห้า สเปค Ryzen เนี่ยทำได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับเป่าพัดลมออกทางสีทางด้วยกันด้านหลังสองด้านข้างอีกอย่างละหนึ่งนะครับต่อมามาดูที่ตัวแรมกันดีกว่านะเขาก็จะมีของตัว cover เป็นโลหะเอาไว้ด้วยนะครับแบบนี้กันในส่วนของตัวเรื่องของไฟฟ้าสถิตหรือว่าความร้อนความชื้นต่างๆนั่นเองซึ่งเปิดมาแล้วเนี่ยว้าวมากนะเขามีการแปะนะครับ Thermal Compound เนี่ยไว้ที่ตัวแรมด้วย ถือว่างานละเอียดเลยนะแหม ตรงนี้มันติดมาเนาะแต่ว่าปกติแล้วตรงนี้มันก็จะติดอยู่นะครับ ซึ่งเป็นแบบแรม ดี ดี อาร์ ห้า นะครับสองตัวด้วยกันก็รวมเป็น สิบหก กิกของทาง Samsung ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็ถึงตัว เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู นะครับแบบ NVMe C E Gen สี่ นะครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ซึ่งก็เป็นของทางแบรนด์ Samsung เช่นเดียวกันนะ เรียกว่าใช้ของดีแน่ๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสล็อตนะครับ ไว้รองรับการอัปเกรด เอ็ม พอยต์ ทู อีกหนึ่งช่องทันทีเลย หรือว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มในส่วนของตัว ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา สองจุดห้า นิ้ว หรือว่า เอส เอส ดี SATA สาม ก็สามารถใส่เพิ่มตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็มีความจุนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนั้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้งานแบตได้ค่อนข้างยาวนานทีเดียว มาถึงผลการทดสอบต่างๆกันนะครับ ขอเริ่มจากตัว พี ซี Mark สิบ เลย ที่เป็นตัว Benchmark มาตรฐานของเรานะครับ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบสาม คะแนน ก็ถือว่าเป็นคะแนนโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ค่อนข้างสูงเลยนะ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นคะแนน ทรี ดี Mark อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คะแนน ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ สืบเนื่องจากผลการทดสอบนะครับ เรามาดูที่ความร้อนกันดีกว่านะครับ ร้อนที่สุดเลยของตัว ซี พี ยู นะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบ องศา ซึ่งส่วนตัวเองเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างเย็นเลยนะ แล้วก็ถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส แล้วก็ถัดมาเป็นเรื่องของตัวการ์ดจอแยกนะครับ ร้อนที่สุดเลยอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียส แล้วก็ถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาด้วยกัน ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าระบบระบายความร้อนเนี่ยของ Acer ทำได้ดีมากๆ และยิ่งเมื่อจับคู่กับตัว ซี พี ยู AMD Ryzen หกพัน เอช ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องผลการทดสอบ เอส เอส ดี กันหน่อยดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นแบบ เอ็ม พอยต์ ทู Gen สี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนหน้านั้นค่อนข้างเยอะเลยนะ กับความเร็วในการอ่านและก็เขียนนะครับ ความเร็วในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยหกสิบสอง เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ ห้าพันสิบแปด เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเร็วแรงมากๆ ในส่วนนี้ทาง Acer Nitro ห้า เนี่ยใส่เต็มไม่มีกั๊กเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ประทับใจเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเมื่อเราทดสอบผ่านการใช้งานนะครับ ดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ปรับเป็น Power Saver แล้วก็ลดแสงลดเสียงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณ แปด ชั่วโมง แปด นาที ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่แรงด้วย แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นผลการทดสอบเรื่องของตัวหน้าจอ เราก็ทดสอบด้วยตัว Spider X Elite นะครับ ว่ามีค่าขอบเขตสีเท่าไหร่ แล้วก็ได้คะแนนในส่วนต่างเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยนะครับ ค่า เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Adobe จี บี อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว ดี ซี ไอ พี สาม อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ดีมากๆในช่วงราคานี้ ในส่วนของค่าความสว่างนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามามร้อยห้าสิบเอ็ด nits ทีเดียว ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความสว่างมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไป และเมื่อเราดูค่า Delta E นะครับ หรือว่าค่าค่าสีเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง เท่านั้น ถือว่าต่ำมากๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วขอให้ไม่เกินสองเนี่ยก็ถือว่าดีแล้ว แต่นี่อยู่แค่ หนึ่งจุดสองสอง เท่านั้นเอง ปิดท้ายนะครับกับคะแนนรวมของตัวหน้าจอทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่จุดห้า คะแนนด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำเลยว่าโน้ตบุ๊ก Acer Nitro ห้า เครื่องนี้ แม้จะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming แต่ก็สามารถเอาไปทำงาน Creator ได้ประมาณหนึ่งเลย สรุปปิดท้ายนะครับสำหรับ Acer Nitro ห้า สเปคเป็น AMD Ryzen หกพัน เอช นะครับ จับคู่กับตัวการ์ดจอ RTX สามสิบ Series แล้วก็มีราคาเนี่ยให้เลือกตั้งแต่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย จนไปถึง ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับผมเองก็ถือว่าเป็นตัวเลือกโน้ตบุ๊ก gaming ที่ดีเลยในตลาดณตอนนี้ได้ ซี พี ยู เป็น AMD ตัวใหม่ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเฝ้ารอกันมาอยู่แล้วนะครับ เรื่องของความแรง ความลื่นทำได้ดีมากๆ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังได้เรื่องของตัวความร้อนที่ต่ำนะครับ แบตเตอรี่ที่ยาวนานอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของทางโน้ตบุ๊ก AMD Gaming เขาเลย แล้วก็ในส่วนของตัวหน่วยความจำแรมนะครับ ก็ได้เป็นแบบ DDR5 ด้วย ก็ถือว่าเป็นความสดใหม่อย่างแท้จริง ในส่วนอื่นนะครับ นอกเหนือจากความแรงแล้ว ตัวหน้าจอเองก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในแง่ของการใช้งาน Content Creator ฉะนั้นแล้วถ้าใครเนี่ยต้องการซื้อโน้ตบุ๊ก gaming แรงๆสักเครื่องหนึ่งนะครับ ในราคาที่คุ้มค่าไม่แพง แต่ว่าได้ของตัวสเปคที่ครบถ้วน ครบครัน ลื่นไหลนะครับ การรับประกันหลังการขายก็ถือว่าดีเยี่ยม Acer Nitro ห้า นะครับ สเปคเป็น Ryzen หกพัน เอช ตัวนี้ผมก็แนะนำเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยดูถึงตอนนี้กันแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าชอบ Acer Nitro ห้า รุ่นนี้ตรงไหนยังไงบ้าง และก็ถ้าจะซื้อเนี่ยจะเลือกซื้อเป็นสเปคไหนกันนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมแนะนำว่าเป็น Ryzen ห้า ได้การ์ดจอเป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ กับรุ่นราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่คิดว่าถ้าใครเนี่ยเองบอาจจะไม่ถึงจะซื้อเป็นตัวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าอยากจะจบเลย ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างตัวที่ผมเนี่ยนำมารีวิว ก็สามารถซื้อหาได้เช่นเดียวกัน ปิดท้ายนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยละกันนะครับ ไว้เจอเจอรีวิวคลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ